สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เอ๋นะคะ อรมณีจันทร์พยากรณ์นะคะ ดิฉันจะมาทำนายดวงชาวราศีมังกรนะคะ สำหรับท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มกรานะคะ จนถึงวันที่ 15 กุมภานะคะ แล้วก็ คลิปนี้จะเป็นการทำนายนะคะ ดวงช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2560 นะคะ จนถึงเดือนธันวาคม 2560 ค่ะ ก่อนอื่นเอ๋ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ยังไงนะคะ ก็ท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เอ๋ฝากกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เอ๋ด้วยนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ youtube.com พิมพ์คำค้นว่าอรมณีจันทร์ ออ่างรอเรือ แล้วก็มณีจันทร์นะคะ หรือจะเข้าทางลิงก์นี้ก็ได้ค่ะ ถ้าท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ Google นะคะ Google นะคะ .com เนี่ยพิมพ์คำนี้มันก็จะขึ้นมาหมด ขึ้นทั้ง YouTube Facebook แล้วก็เว็บไซต์ แล้วก็นี่ LINE นะคะ LINE aetarot 24 aetarot 24 เว็บไซต์ aetarot com ก็ใต้คลิปนี้นะคะ ใต้คลิปนี้ก็จะมีเบอร์ LINE เบอร์มือถือค่ะ ก็ติดต่อมาได้ ชาวราศีมังกรหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแล้วนะ เนี่ย ช่วงครึ่งปีหลังอะ่ะ มีเกณฑ์ชาวราศีมังกรช่วงครึ่งปีหลังมีเกณฑ์ถูกหวยนะคะ ก็มีเกณฑ์ถูกหวยในช่วงเดือน ตุลาพฤศจิกา ค่ะ ชาวราศีมังกรช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย ท่านจะมีโชคดีมากขึ้นยิ่งๆความปรารถนาจะสำเร็จ คนที่อยากมีคู่ก็จะมีคู่ คนที่อยากมีลูกก็จะได้ลูก คนที่อยาก <laughs> จะเปลี่ยนแฟนใหม่ก็น่าจะหาได้ ท่านจะมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่แท้จากอดีตชาติ ธุรกิจจะเจริญรุ่งเรืองและท่านก็ได้มิตรอุปถัมภ์ดีในบางท่านนะคะ ก็อาจจะได้นารีอุปถัมภ์ได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะ สำหรับสาวโสดนะ ท่านหยิ่งจนเกินไปนะคะ จนเพศตรงข้ามไม่ชอบ ถ้าท่านลดความหยิ่งลงนะคะ ลดความหยิ่งลงเนี่ย จะสมหวังในเรื่องความรักค่ะ แฟนเก่าคนรักเก่าไม่กลับมานะ ไม่ต้องรอค่ะ เขาไม่กลับ ท่านที่แต่งงานแล้วนะคะ จะตั้งครรภ์ค่ะ แต่จะได้ลูกสาวนะ สำหรับสาวโสดน่ะ ท่านจะพบคนเงียบๆ พูดน้อยนะคะ เป็นคนเงียบๆ แต่มีความจริงใจนะคะ ที่ว่าท่านน่ะก็เหมาะสมจะคบหาเป็นแฟนด้วยได้ สำหรับท่านที่ทำงานด้านบันเทิงยามราตรีจะประสบความสำเร็จค่ะ แต่ก็ จะเจอคนไม่ดีมาติดพันมาจีบด้วย ชาวราศีมังกรนะคะ ช่วงปลายปีเนี่ยเป็นจุดสูงสุดของดวงชะตา ชะตาชีวิตจะมีเขาเรียกอะไรนะ จะเป็นจุดที่ว่าจะชะตาชีวิตเนี่ยจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินและทรัพย์ ในหลายท่านนะมีเกณฑ์ได้มรดก ได้ทรัพย์ขนาดใหญ่ อาจจะได้บ้านได้รถได้ที่ดินนะคะ แล้วก็มีความสุขสมหวัง สำหรับคนโสดเนี่ยก็จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาจีบเข้ามาติดพัน แต่ก็จะมีคนแฉความลับของท่านด้วย ชาวราศีมังกรนะคะ สำหรับ ท่านที่ มีอายุแล้วอ่ะ แก่แล้วอ่ะ ต้องระวังเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์เข้าโรงพยาบาล มีเกณฑ์ป่วยเป็นมะเร็ง มีเกณฑ์ไม่สบาย ต้องระวังเกี่ยวกับความเจ็บป่วยโจรขโมย ต้องเสียเงินไปกับเรื่องสุขภาพ ในด้านธุรกิจการงานสำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย จะมีพัฒนาการเหมือนต้นไม้ค่ะ ธุรกิจของท่านเนี่ยจะโตเร็วมากเหมือนต้นไม้ ก็ฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นกำไรเพิ่มขึ้น จะมีพัฒนาการก้าวหน้าสำหรับผู้หญิงที่ทำธุรกิจทางด้านขายเฟอร์นิเจอร์ ขายเฟอร์นิเจอร์ ขายไม้ ขายอุปกรณ์ก่อสร้าง จะประสบความสำเร็จค่ะ ท่านจะมีคนอิจฉาริษยานะคะ จะมีคนพยายามกีดขวาง มีคนพยายามกีดขวาง มีคนพยายามกลั่นแกล้ง ด้วยความที่ว่าเขามองว่าท่านน่ะ ดีเด่นเกินหน้าเกินตาเขาเนี่ย เขาก็เลยพยายามกีดขวาง พยายามกลั่นแกล้งท่านนะคะ ส่งผลให้ท่านน่ะจะช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยท่านจะ โกรธ โมโห ฉุนเฉียว หงุดหงิด เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ว่าเขาเรียกอะไรนะ มีมารผจญน่ะ พอเราจะมีความสุขก็เหมือนมีมารผจญ แต่ท่านก็จะสมปรารถนาในสิ่งที่ตัวเองรอคอยนะคะ สำหรับท่านที่เป็นโสดมานานนะคะ ก็จะมีโอกาสได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ค่ะ แล้วก็สิ่งที่ท่านงานที่ท่านพยายามทำมานานนะ ก็จะสำเร็จลุล่วงค่ะ เขาเรียกว่าคนที่ทำงานมานานน่ะ แล้วก็ยังไม่เห็นกำไรอ่ะ ก็ช่วง ครึ่งปีหลังนี่แหละ จะเริ่มเห็นเงินเห็นกำไรแล้ว ปัญหาอันยุ่งยากต่างๆ ก็จะถูกขจัดออกไปค่ะ ยังไงนะคะ ชาวราศีมังกรเอ๋ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้ใช่ คลิปนี้แม่น คลิปนี้ชัวร์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้เอ๋ด้วยค่ะ ยังไงก็ถ้าสนใจดูดวงนะคะ ก็ให้ LINE ติดต่อมาก่อนนะคะ เพราะว่าเอ๋ไม่ชอบรับโทรศัพท์ แล้วก็ใต้คลิปนี้กดไปอะค่ะ ก็จะมีเบอร์ LINE เบอร์มือถืออะค่ะ ก็ติดต่อมาได้ค่ะ ค่ะ ยังไงก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ